สวัสดีค่ะท่านผู้ชม อันนี้ที่ให้ดูนี่คือของเพื่อนนะคะ บอลสีของเพื่อนค่ะ นางถ่ายคลิปมาให้ดูก็เอามาอวดเพื่อนๆนะคะทีนี้ก็ไม่มีคลิปอะไรมีแต่มุมหน้าบ้านนะคะ เห็นไหมเอ่ยเยอะมากๆนะคะนกหลงนางก็สวยๆนะคะ กัดสีเนาะ ชวนชมค่ะ แล้วก็อะไรอีกไม่รู้นะคะ แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย อะไรวะหน้าดำๆเนี่ย นะคะ ก็ ตรงนู้นก็มีแมวนะคะ แมวสองตัวอยู่นี่เนาะ เขามาให้เราเลี้ยงเราก็เลี้ยงค่ะ เราก็รักแล้วเราก็โอเค เอาก็เอานะคะ <laughs> เอาก็ได้นะคะ เนาะแล้วลูกเราก็รักด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น นกกระทานะคะ ก็ มุมหน้าบ้านเหมือนเดิมค่ะใหญ่มากเท่ามือเลยนะคะ นกกระทานี่เลี้ยงง่ายกว่าอันอื่นนะ เนาะ ซึ่งเอามาจากป่านะเลี้ยงแล้วเขาก็โตแบบไม่ต้องดูแลอะไรเยอะเลยอะเนี่ยเห็นไหมคะ ค่อนข้างที่จะสวยอะนะคะทีนี้ก็อวดบอลนะคะไม่มีอะไรนะคะ ก็ดูมุมหน้าบ้านอีกเหมือนเดิมนะคะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะเพื่อนๆ ก็เดินเดินอยู่ตรงเนี้ยค่ะ อันนี้อะไรเนี่ยหน้าดำๆ <laughs> นะคะ แมว <laughs> ก็มาดูกันไปค่ะว่าจะรอดไหมอันนี้บอลอะไรก็ไม่ทราบนะใบเขียวๆนะ คะนางกวักเนาะนางกวัก นะคะ นี่แหละค่ะก็คือว่างก็จะมาเดินดูนะคะ หน้าบ้าน ขึ้นตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ บอลสีก็เริ่มซาซาไปแล้วนะคะ แต่ว่าทุลีก็ ปลูกแล้วก็สวยค่ะ สวยเหมือนเดิมไม่ฮิตไม่ฮอตเราก็ไม่ได้ตามนะคะแล้วก็สุรีก็ คิดว่า มี เราก็มองว่ามันสวยคือโอเคนะคะ อย่างนกกระทาสุรีว่า ปลูกแล้วมันถ้ามันโตขึ้นมันก็สวย ถ้ามันโตเต็มที่ก็โอเคค่ะนะคะ เห็นมะกุหลาบ มันไม่ได้ฮิตฮอตสุรีก็ปลูกเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้ตามอะไรเนาะ เขาฮิตไม้ดงไม้ด่างกันสุรีก็โอ้ยราคาสูงปรี๊ดเลยมันก็ไม่สู้นะคะสุรีก็ไม่ถึงขั้นว่าชอบนะคะแล้วก็ไม่มีพื้นที่ด้วยแหละ ต้นไม้แล้วก็คือค่อนข้างที่จะเต็มแล้วนะคะ นี่ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้ยังไม่บานเต็มที่นะคะ ดอกกุหลาบพันธุ์นี้คือหอมมากนะคะ ยืนอยู่ตรงนี้จะได้กลิ่นแบบ ได้กลิ่นออกมาเลยนะคะตรงนี้ก็เนี่ยค่ะว่างๆเดินอยู่แถวนี้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับ ใครที่มารับชมนะคะ คลิปของเจนตุลีนะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ ไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวจะกลับไปหาเพื่อนๆนะคะ อาจจะช้าหน่อยก็อย่าเพิ่งไปไหนกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ